ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
한국어 소개.
พูดจาภาษาเกาหลี 안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะกับรายการพูดจาภาษาเกาหลีฮันกุกอโซแกกับอาจารย์สิรินาถศิริรัตน์จากภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออกคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรและดิฉันชุติมานันทวงศ์ค่ะ
청취자 여러분 안녕하세요. 그동안 잘 지내셨어요? 추 티마 선생님 잘 지내셨어요?
ค่ะ 네, 잘 지냈어요. 시리나 선생님은요?
저도 잘 지냈어요. 감사합니다.
<laughs> คุณผู้ฟังคะเป็นยังไงบ้างคะได้ทบทวนบทสนทนาที่สวัสดีเข้ารายการไปพร้อมๆกับพวกเราหรือเปล่าคะคงจะทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะแถมก็ทักทายสบายดีไหมคะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างผลัดกันทักทายด้วยนะคะแล้วก็เป็นการตอบปุ๊บพอตอบปุ๊บว่าเน่잘
ใช่แล้วค่ะ
지냈어요ใช่สบายดีค่ะแล้วก็สิรินา선생님은요ก็แล้วคุณสิรินาล่ะคะสบายดีไหมคะเพราะว่าคำว่า선생님นี่เป็นได้ทั้ง
คุณครูแล้วก็คุณด้วย
คุณครูด้วยแล้วก็คุณที่เป็นคำสุภาพมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือคุณสิรินาถเป็นยังไงบ้าง หรืออาจจะอาจารย์สิรินาถเป็นยังไงบ้างก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะเอาละในวันนี้นะคะเราก็มาพบกันเป็นครั้งที่10แล้วค่ะอย่างน้อยก่อนที่จะไปขึ้นบทเรื่องราวของตอนที่10กันนะคะเรามาทบทวนครั้งที่แล้วกันหน่อยดีไหมคะที่รู้สึกว่าคนไทยเราจะใช้กันบ่อยด้วยเรื่องของเวลาที่เวลามีการนัดหมายกันแล้วอาจจะไปช้ากันบ้างอาจจะรถติดหรืออะไรกันบ้างนะคะที่เราใช้ชื่อบทสนทนาว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนั่นเองก็มีคำศัพท์ที่น่าจดจำแล้วก็น่านำมาทบทวนกันนะคะ
ค่ะ ประโยคแรกเลยนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ภาษาเกาหลีพูดว่า 지금 몇 시예요? 지금 몇 시예요?
지금 몇 시예요? 지금 몇 시예요? ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีการขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามาสายคำว่าขอโทษคือคำว่า 미안해요 미안해요
미안해요 미안해요แปลว่าขอโทษค่ะ
ค่ะ และถ้าบอกว่าขอโทษ เพราะว่ามาสาย ขอโทษที่มาสายนะคะ พูดว่า 늦어서 미안해요 늦어서 미안해요
늦어서 미안해요 늦어서 미안해요ขอโทษค่ะที่มาสายงั้นก็แสดงว่าคำว่า늦어서นี่แปลว่ามาสายนะคะ
ใช่ค่ะ สาเหตุอะไรที่มาสายนะคะ เป็นเพราะว่ารถติดมากนะคะ พูดว่า차가너무막혀요 차가 너무 막혀요.
차가 너무 막혀요. 차가 너무 막혀요. รถติดแหมอันนี้เราต้องจำให้แม่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาการนัดหมายในกรุงเทพรถติดจริงๆค่ะ 차가 너무 막혀요.
ก็ปล่อยให้อีกฝ่ายรอนาน เพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงข้าวแทนเลยแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นการทดแทนนะคะ
เป็นการขอโทษ
เป็นการขอโทษนะคะ
เลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษดีจังนะคะ อย่างนี้พอใครมาสายเราอิ่มเลยนะ
ค่ะ ขอเลี้ยงข้าวหน่อยนะคะ พูดว่า 밥 사줄게요 밥 사줄게요
밥 사 줄게요. 밥 사 줄게요. ขอเลี้ยงข้าวนะคะ
เมื่อฝ่ายนึงบอกขอเลี้ยงข้าวนะคะ ที่ขอโทษที่มาสาย เพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธนะคะ 괜찮아요 괜찮아요 ไม่เป็นไรค่ะ
จริงๆแล้ว괜찮아요นี่ก็คงจะเป็นเหมือนกับเป็นคำตอบลักษณะว่าแบบไม่ต้องหรอกเกรงใจอ่ะคนเราก็แหมพอใครจะบอกเลี้ยงข้าวเราก็จะบอกเกรงใจใช่ไหมคะเกรงใจค่ะไม่ต้องหรอกค่ะก็괜찮아요 괜찮아요นะคะนี่ก็เป็น5ประโยคสั้นๆที่น่าจดจำกันไว้ไม่ว่าจะ지금 몇 시예요ตอนนี้กี่โมงแล้ว미안해요ขอโทษค่ะหรือว่า늦어서 미안해요ขอโทษค่ะที่มาสาย แล้วก็차가 너무 막혀요รถติดมากเลย밥 사줄게요ขอเลี้ยงข้าวนะคะแล้วก็괜찮아요ไม่ต้องหรอกค่ะเกรงใจค่ะ เอาละค่ะหลังจากทบทวนประโยคต่างๆที่น่าจดจำน่านำไปใช้แล้วนะคะทีนี้ก็มาถึงบทสนทนาในครั้งนี้กันบ้างกับบทสนทนาตอนที่10แล้วนะคะชื่อตอนที่ว่า
운동하러 갈까요? 운동하러 갈까요?
ไปออกกำลังกายกันไหมคะอันนี้ก็คือชื่อตอนฉะนั้นในตอนนี้นะคะลองมาดูกันว่าประโยคอะไรที่น่าจำและเราจะได้ยินในบทสนทนาลองฟังกันดูหน่อยนะคะเผื่อจะได้คุ้นๆแล้วลองไปจับประเด็นดูว่าในบทสนทนาครั้งนี้จะได้กล่าวถึงคำคำนี้ตอนไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ที่อยากให้ตั้งใจฟังกันนะคะ เริ่มต้นด้วยคำว่า 내일 내일
แปลว่าพรุ่งนี้
คำว่า 뭘 해요 뭘 해요
แปลว่าทำอะไรคะ
ต่อไปนะคะ 운동 운동
กีฬา
갈까요 갈까요
ไปไหม
대단하다 대단하다
เก่งจัง
취미 취미
งานอดิเรกเอาละค่ะนี่ก็เป็น6คำนะคะที่จะให้ได้รู้ว่ามีว่าพรุ่งนี้มีทำอะไรคะมีกีฬามีไปไหม จริงๆแล้วมีชื่อกีฬาด้วยนะคะ แล้วก็มีบอกว่าอุ๊ยเก่งจัง แล้วก็มีเรื่องของงานอดิเรก นี่ก็แสดงว่าในบทสนทนาเรื่องนี้ก็จะเป็นการถามว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรไหม ถ้าไม่ได้ทำอะไรไปเล่นกีฬากันไหม แล้วก็อาจจะบอกว่าถนัดเล่นกีฬาอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เสร็จแล้วจากนั้นก็จะชวนกันว่าเอ๊ะมีงานอดิเรกอะไรกันบ้างหรือเปล่าในระหว่างที่อยู่ว่างๆกันทำนองนี้ค่ะ นี่ก็เป็นรูปแบบบทสนทนาที่เราจะได้รู้เรื่องคร่าวๆกันในวันนี้ รวมทั้งคำศัพท์ที่เมื่อสักครู่ก็บอกกันไปแล้วประมาณ 6 คำนะคะ ลองฟังกันดูนะคะว่าจะปรากฏอยู่ในบทสนทนานี้อย่างไร แล้วก็เราลองเดาประโยคต่างๆดูก่อนที่จะมารู้คำแปลและความหมายกันอย่างสมบูรณ์อีกครั้งค่ะเยบินชีในอิมอรโย
그냥 집에 있을 거예요.
심심한데 나랑 같이 운동하러 갈까요?
무슨 운동이에요?
테니스요.
추티마 씨는 테니스도 칠 줄 알아요?
그럼요. 2년 전에 배웠어요.
정말 대단하다.
대단하긴요. 그냥 재미로 해요.
그러나 2년이나 배웠다니 정말 잘하겠어요.
예빈 씨도 만만치 않다고 들었어요.
그럼 테니스 게임에서 진 사람은 밥 사줘야 돼요?
ว้าวชินันดา เป็นยังไงบ้างคะ ฟังบทสนทนากันทันไหมคะ ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำแต่ละคำนั้นอยู่ตรงประโยคส่วนใดกันบ้างนะคะ ก็อย่างน้อยอย่าลืมนะคะ มีแนอิลมอเรโย มีอุนดอง มีคอลกายโย มีแททันฮาดา และคำว่าชิมิที่แปลว่างานอดิเรกนะคะ และเพื่อให้ฟังกันชัดๆในบทสนทนาครั้งนี้ เรามารับฟังบทสนทนากันอีกรอบนะคะเยบินชีในอิลมอเรโย
그냥 집에 있을 거예요.
심심한데 나랑 같이 운동하러 갈까요?
무슨 운동이에요?
테니스요.
추티마 씨는 테니스도 칠 줄 알아요?
그럼요. 2년 전에 배웠어요.
정말 대단하다.
대단하긴요. 그냥 재미로 해요.
그러나 2년이나 배웠다니 정말 잘하겠어요.
예빈 씨도 만만치 않다고 들었어요.
그럼 테니스 게임에서 진 사람은 밥 사줘야 돼요?
와우, 신난다!
เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ฟังบทสนทนาเต็มๆบทกันไปทั้งสองรอบแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการชวนไปออกกำลังกายกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามารับฟังคำอ่านแล้วก็คำแปลชัดๆกันในแต่ละประโยคโดยอาจารย์สิรินาถศิริรัตน์กันเลยค่ะ
예빈 씨, 내일 뭘 해요?
พรุ่งนี้ทำอะไรคะคุณเยบิน
그냥 집에 있을 거예요.
คงอยู่บ้านเฉยๆนะคะ
심심한데 나랑 같이 운동하러 갈까요?
เบื่อแย่เลย ออกไปเล่นกีฬากับฉันไหมคะ
무슨 운동이에요?
กีฬาอะไรเหรอคะ
테니스요.
เทนนิสไงคะ
추티마 씨는 테니스도 칠 줄 알아요?
คุณชุติมาเล่นเทนนิสเป็นด้วยเหรอคะ
그럼요. 2년 전에 배웠어요.
ค่ะ เรียนมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว
정말 대단하다.
คุณนี่เก่งจริงๆเลยนะคะ
대단하긴요.
เก่งอะไรกันคะ
그냥 취미로 해요.
เล่นเป็นงานอดิเรกเท่านั้นเอง
그러나 2년이나 배웠다니 정말 잘하겠어요.
แต่ว่าเรียนมาตั้ง2 ปีแล้วต้องเก่งมากๆแน่เลย
예빈 씨도 만만치 않다고 들었어요.
ได้ยินมาว่าคุณเยบินก็เล่นเทนนิสเก่งไม่ใช่เล่นทีเดียวเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
그럼 테니스 게임에서 진 사람은 밥 사줘야 돼요?
ถ้างั้นเรามาแข่งกันดูไหมคะ ว่าคนที่เล่นแพ้ต้องเลี้ยงข้าวนะ
와, 신난다.
ว้าว น่าสนุกจังเลยค่ะ
ค่ะ และคราวนี้นะคะเราก็มาฟังคำแปลแต่ละคำแต่ละประโยคนะคะ เริ่มต้นด้วยประโยคแรกนะคะเยบินชีนะคะ เริ่มต้นด้วยการเรียกชื่ออีกเช่นเคยค่ะ คุณเยบินคะ 내일 뭘 해요? 내일 มีความหมายว่าพรุ่งนี้นะคะ 뭘 แปลว่าอะไร 해요 แปลว่าทำ 내일 뭘 해요? พรุ่งนี้ทำอะไรคะ คุณเยบิน 그냥 집에 있을 거예요. 그냥 เฉยๆ งั้น 집에 ที่บ้าน 있을 거예요 จะอยู่นะคะ 그냥 집에 있을 거예요 ก็คงจะอยู่บ้านเฉยๆละค่ะ 심심한데 나랑 같이 운동하러 갈까요? 심심한데น่าเบื่อ 나랑 กับฉัน 같이ด้วยกัน 운동 เล่นกีฬา 갈까요 ไปด้วยกันไหมนะคะ ก็เบื่อแย่เลยค่ะ อยู่บ้านเฉยๆ ออกไปเล่นกีฬากับฉันไหมคะ 심심한데 나랑 같이 운동하러 갈까요? นะคะ คราวนี้คู่สนทนาก็ถามต่อว่า 무슨 운동이에요? 무슨 อะไร 운동 กีฬา 무슨 운동이에요 กีฬาอะไรล่ะคะ 테니스요 เทนนิสก็คือเทนนิสนะคะใส่โยเข้าไปค่ะเพื่อให้ประโยคฟังแล้วไพเราะขึ้นนะคะแล้วก็ดูสุภาพขึ้น 테니스요 หรือบางครั้งเมื่อเราพูดกับคนที่สนิทสนมมากๆนะคะเราอาจจะพูดแค่ว่าเทนนิสก็ได้นะคะซึ่งหมายถึงเทนนิสนะคะไม่มีคำว่าค่ะต่อหลังนั่นเองนะคะถ้าพูดให้สุภาพขึ้นก็เป็นเทนนิสโยนะคะให้ฟังแล้วดูสุภาพขึ้นนะคะต่อไปค่ะชุติมา씨는 테니스도 칠 줄 알아요ชุติมา씨는นะคะอันนี้ก็คงจะคุ้นกันเป็นอย่างดีนะคะคุณชุติมานั่นเองนะคะเทนนิสกีฬาเทนนิส도ด้วย 칠 แปลว่า เล่นนะคะเทนนิส치다แปลว่าเล่นเทนนิสนะคะ줄 알아요แปลว่ารู้หรือเป็นนะคะรวมทั้งประโยคก็คือคุณชุติมาเล่นเทนนิสเป็นด้วยเหรอนะคะชุติมา씨는 테니스도 칠 줄 알아요นะคะ그럼요แน่นอนละค่ะ เล่นเป็นแน่นอนค่ะ 2년 전에 배웠어요 2แปลว่า2년แปลว่าปี 전에แปลว่าก่อน 2년 전에 2ปีก่อน 배웠어요แปลว่าเรียนมาแล้วนะคะเรียนมาแล้วค่ะเมื่อ2ปีก่อนนะคะก็คือเรียนมาแล้ว2ปีนั่นเองนะคะ정말 대단하다 정말แปลว่าจริงๆ대단하다แปลว่าเก่ง정말 대단하다เก่งจริงๆเลย대단하긴요อันนี้ก็เป็นการถ่อมตัวเองนะคะเมื่อมีคนอื่นชมเรานะคะเราก็ต้องถ่อมตนนะคะ대단하긴요เก่งอะไรกันคะ그냥 취미로 해요 그냥เมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปแล้วหมายความว่าเฉยๆนะคะงั้นๆนะคะ취미 취미แปลว่างานอดิเรก해요แปลว่าเป็นหรือทำนะคะเล่นเป็นงานอดิเรกแค่นั้นเอง그냥 취미로 해요นะคะ그러나 2년이나 배웠다니 정말 잘하겠어요. 그러나แปลว่าแต่นะคะ 2년แปลว่า2ปี 이나แปลว่าตั้ง 2년이나ตั้ง2ปีนะคะ배웠다แปลว่าเรียนมาแล้วนะคะ 2년이나 배웠다เรียนมาแล้วตั้ง2ปี정말จริงๆ잘하겠어요คงจะเก่งจริงๆนะคะ정말 잘하겠어요คงจะเก่งมากๆแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าเรียนมาแล้วตั้ง2ปีนี้นะนะคะคู่สนทนาก็ตอบกลับไปว่าเยบินชีโดมันมันชิอันทาโก들었어요คุณเยบินก็ด้วยนะคะเยบินชีโดโดแปลว่าด้วยนะคะคุณเยบินก็ด้วยเหมือนกันนะคะมันมันชิอันทาแปลว่าไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่ย่อยๆนะคะไม่ธรรมดานะคะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
มันมันชิอันทา
กระทรวงศึกษาธิการ
들었 어 요แปลว่า
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา
ได้ยินมานะคะ ฉันก็ได้ยินมาว่าคุณเยบินก็
ด้วยระ ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เล่นเทนนิสเก่งไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะก็คือคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่นานะคะเรื่องการเล่นเทนนิสนะคะ
ที่ www.moeradiothai.net
그럼ถ้าอย่างนั้นนะคะ 그럼 테니스 게임에서 진 사람은 밥 사줘야 돼요. 그럼ถ้าอย่างนั้นเทนนิสก็กีฬาเทนนิสเกมก็คือเกมนะคะ หรือการแข่งเล่นเทนนิสเทนนิสเกมการแข่งเล่นเทนนิสกันนะคะ 진 사람คนที่แพ้ 밥ข้าว 사줘야 돼요ต้องซื้อข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรามาแข่งกันนะคะ ถ้าคนแพ้ต้องเลี้ยงข้าวเอาไหมคะค่ะพูดเป็นภาษาเกาหลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ 그럼 테니스 게임에서 진 사람은 밥 사줘야 돼요. คู่สนทนาก็ตอบกลับมาว่าอูว่าก็เป็นการอุทานแสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ว้าว 신난다น่าสนุกจังเลยค่ะ
แหมดิฉันว่าคำสุดท้ายเนี่ยน่าจำที่สุดเลยนะคะเอาไว้ใส่เป็นสีสันในการที่เราจะพูดคุยกับชาวเกาหลีนะคะแต่อันนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าสถานการณ์นั้นสนุกจริงๆหรือเปล่านะคะว้าวชินันดา แหมน่าสนุกจังเลยอะไรทำนองนี้นะคะเหมือนกับว่าโอ๊ยพูดคุยกันมาจะชวนไปเล่นกีฬาถ้าใครเล่นแพ้เนี่ยจะต้องเป็นคนเลี้ยงข้าวอะไรทำนองนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมระหว่างเพื่อนฝูงที่น่าสนุกทีเดียวฉะนั้นในวันนี้นะคะบทสนทนาที่เกี่ยวกับเรื่องของการชวนไปออกกำลังกายกันไหมเราก็คงจำกันได้ดีนะคะกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นก็คือมอเรโยมอเรโยแปลว่าทำอะไรเสร็จแล้วก็มาอุนดงอุนดงก็คือกีฬาแล้วก็กีฬาในบทสนทนานี้เราก็คงจะได้ยินคำว่าเทนนิสเทนนิสก็คือกีฬาเทนนิสนั่นเองนะคะจากนั้นก็จะกล่าวถึงว่าการเล่นกีฬาครั้งนี้ของเขาเป็นงานอดิเรกงานอดิเรกก็취미 취미ใช่ไหมคะจากนั้นก็ประโยคสุดท้ายที่อยากให้จำนี่แหละค่ะน่ารักน่ารักนะคะชินันดาน่าสนุกจังอะไรทำนองนี้เอาละในเมื่อได้รับฟังคำแปลบทสนทนาทั้งบทแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งคำศัพท์การใช้อะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเรามารับฟังบทสนทนาเต็มเต็มเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะได้จับคำศัพท์ต่างๆที่เราได้รู้ความหมายแล้วเรียบร้อยจำได้แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ 예빈 씨, 내일 뭐래요?
그냥 집에 있을 거예요.
심심한데 나랑 같이 운동하러 갈까요?
무슨 운동이에요?
테니스요.
추티마 씨는 테니스도 칠 줄 알아요?
그럼요. 2년 전에 배웠어요.
정말 대단하다.
대단하긴요. 그냥 재미로 해요.
그러나 2년이나 배웠다니 정말 잘하겠어요.
예빈 씨도 만만치 않다고 들었어요.
그럼 테니스 게임에서 진 사람은 밥 사줘야 돼요?
와우, 신난다.
เอาละค่ะ ได้รู้รูปแบบบทสนทนาต่างๆไปแล้วเรียบร้อยทั้งเรื่องราวที่ชักชวนกันไปเล่นกีฬากันนะคะ คุณผู้ฟังล่ะคะ ได้ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่า สุขภาพจะได้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะต้องมาออกกำลังสมองของเราให้โครงสร้างไวยากรณ์ภาษาเกาหลีของเราสมบูรณ์ขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะสำหรับโครงสร้างทางไวยากรณ์ในวันนี้นะคะ ได้ยกมาจากตัวอย่างในประโยคนะคะ ที่ว่าเล่นเทนนิสเป็นด้วยเหรอนะคะ เล่นเป็นไหมนะคะ เล่นเป็นด้วยหรือนะคะ ภาษาเกาหลีพูดด้วยประโยคที่ว่าคำกริยาบวกอึลหรือริอึลชุลอะไรโอ คำกริยาบวกอึลหรือริอึลชุลอะไรโอ
ที่บอกว่าคำกริยาบวกอึนหรือรีอึนอึนหรือรีอึนนั่นก็เป็นตัวชี้คำกริยาใช่ไหมคะ ถ้าคำกริยาที่มีตัวสะกดใช้คำว่า
ใช่ค่ะ อึลชุลอะไรโอ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นคำกริยาที่ไม่มีตัวสะกดก็ใช้คำว่า
ริอึลชุลอะไรโอเข้าไปแทน
ตรงนี้ก็ต้องละเอียดกันหน่อยนะคะ ว่าเวลาจะนำไปใช้แล้วก็ต้องดูว่าคำกริยาของเรานั้นมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดแต่ใน ชุดประโยคเดียวกันคือชุนอารายโยค่ะ
ค่ะขอยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างคำว่าเขียนภาษาเกาหลีคือคำว่าซือดะ ซือดะนะคะ ตัดดาออกไปเหลือแต่ซือนะคะ ที่แปลว่าเขียนนะคะ คำว่าซือไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นนำเอาตัวรีอึนหรือเทียบได้กับตัวลอลิงของเรามาใส่นะคะ ก็จะได้ว่า ซึลชุลอาราโย ซึลชุลอาราโยแปลว่าเขียนเป็นนะคะ และถ้าหากเราขึ้นปลายเสียงนะคะของคำ
ขึ้นเสียงสูงไปหน่อย
ใช่ก็จะกลายเป็นคำถามนะคะว่าเขียนเป็นไหมซึลชุลอาราโยซึลชุลอาราโย
ก็ง่ายๆเลยนะคะ ทำให้เป็นเสียงสูงขึ้นมานิดนึงก็จะกลายเป็นคำถามว่าเขียนเป็นไหมนั่นเอง ทีนี้ที่เราจะพบกันในชีวิตประจำวัน ขับรถเป็นไหม
ค่ะคำว่าขับรถภาษาเกาหลีคืออุนจอนฮาดาอุนจอนฮาดา ก็จะเป็นคำว่าขับรถเป็นไหมก็จะพูดได้ว่าอุนจอนฮันชุลอาราโย อุนจอนฮันชุลอาราโยขับรถเป็นไหมนะคะและถ้าหากว่าขับรถเป็นจะพูดว่ายังไงคะ
운전할 줄 알아요. 운전할 줄 알아요.
ใช่ค่ะ
คือขับรถเป็น ทีนี้ถ้าไปสมัครงานเดี๋ยวนี้สำคัญมากเลย เขาจะถามว่าใช้คอมพิวเตอร์เป็นไหม
ค่ะคำว่าใช้คอมพิวเตอร์นะคะคือคำว่า 컴퓨터 하다 컴퓨터 하다 เพราะฉะนั้นใช้คอมพิวเตอร์เป็นไหมนะคะ 컴퓨터 할 줄 알아요 컴퓨터 할 줄 알아요
ใช้คอมพิวเตอร์เป็นไหมนะคะ
นั่น
ทีนี้แหมเราเรียนภาษาเกาหลี บางทีเราก็จะถามเพื่อน พูดภาษาเกาหลีเป็นไหม เราจะได้สอนให้ไงคะ
พูดภาษาเกาหลีนะคะ 한국어를 하다, 한국어를 하다, 한국어를 할 줄 알아요, 한국어를 할 줄 알아요.
ก็พูดภาษาเกาหลีเป็นไหมนั่นเองนะคะ ก็เอาฮันกุก็ฮาดามาบวกกับชุนอารายโยนะคะ ก็จะเป็นฮันกุก็ฮารุชุนอารายโยพูดภาษาเกาหลีเป็น แต่ถ้าจะถามก็อารายโยก็เป็นไหมนั่นเองค่ะ ทีนี้ลองดูซิว่าถ้าไปเที่ยวบ้านนะทำอาหารเป็นไหม
ค่ะคำว่าทำอาหารนะคะ 요리하다, 요리하다 ทำอาหารเป็นไหม 요리할 줄 알아요, 요리할 줄 알아요.
แหมงั้นถ้าทำเป็นน่ะแล้วเพื่อนมาทานข้าวด้วยเราจะทำอาหารให้เพื่อนทานจะถามว่าทานอาหารเผ็ดไหม
คำว่าทานอาหารเผ็ดนะคะ ภาษาเกาหลีว่า 매운 음식 먹다, 매운 음식 먹다 นะคะ ยาวไปหน่อยนะคะ ทานอาหารเผ็ดได้ไหม 매운 음식을 먹을 줄 알아요? 매운 음식을 먹을 줄 알아요?
ค่ะงั้นก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับครั้งนี้ที่เป็นเรื่องของกีฬางั้นจะถามใหม่ก็แล้วกันนะคะว่าว่ายน้ำเป็นไหมเพราะบางทีจะไปเที่ยวทางน้ำจะได้สนุกไงคะ
ค่ะคำว่าว่ายน้ำนะคะ คือคำว่า 수영하다, 수영하다 ว่ายน้ำเป็นไหม 수영할 줄 알아요? 수영할 줄 알아요?
ค่ะว่ายน้ำเป็นไหมนี่เราก็ได้ตัวอย่างประโยคต่างๆนะคะเราก็จะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วค่ะว่าเราจะเลือกที่จะถามว่าทำอะไรเป็นกันบ้างอย่างนี้นะคะจะขับรถเป็นเลยเราก็ต้องไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับกริยานั้นๆต่อแล้วก็มาบวกด้วยว่าชุนอะไรโยชุนอะไรโยส่วนตัวเติมที่ท้ายคำกริยาที่จะเป็นว่ามีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดที่จะเลือกใช้อึนหรือรีอึนนี่เราก็จะต้องรอบคอบด้วยเช่นกันนะคะจะได้ใช้ให้ถูกต้องนี่ก็คงจะเป็นตัวอย่างที่เรานำมายกคร่าวๆแต่ไม่ต้องห่วงนะคะผู้ที่สนใจอยากเรียนรู้เรื่องราวโดยละเอียดเหล่านี้ก็จะมีอยู่ในหนังสือคู่มือประกอบการรับฟังรายการพูดจาภาษาเกาหลีซึ่งเราจัดทำเป็นหนังสือเป็นรูปเล่มให้ด้วยเช่นเดียวกันผู้ที่สนใจจะขอสำเนาจากทางรายการก็ได้นะคะติดต่อไปได้ที่ส่วนจัดการทรัพยากรศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 023545730 023545730 ต่อ 114 และ 115 ค่ะบอกว่าสนใจที่ต้องการจะขอสำเนาหนังสือคู่มือประกอบการรับฟังพูดจาภาษาเกาหลีโดยอาจารย์สิรินาถสิริรัตน์นะคะ ละค่ะ ฉะนั้นในช่วงนี้ได้ยินเสียงเพลงเหล่านี้คงจำกันได้ดีนะคะ มาเข้าสู่ช่วงเกร็ดวัฒนธรรมที่นำมาฝากในช่วงท้ายรายการเป็นประจำเช่นเคยค่ะ
ค่ะสำหรับเกร็ดวัฒนธรรมในวันนี้นะคะ เมื่อเรามีบทสนทนาเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ เราก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาประจำชาติของชาวเกาหลีมาฝากกันด้วยนะคะ
ค่ะ ซึ่งกีฬาประจำชาติของชาวเกาหลีที่เรารู้จักกันดี แล้วก็ได้ไปแข่งขันกันทั่วโลกกันมาแล้วในกีฬาโอลิมปิก จนบางทีนักกีฬาของไทยเราก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินเหรียญทองมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือกีฬา
เทควันโดค่ะ
ค่ะ เทควันโดนะคะ เป็นกีฬาประจำชาติของชาวเกาหลีที่รู้จักกันดีในโลกกีฬาทุกวันนี้ โดยเฉพาะเมื่อมีการจัดกีฬาโอลิมปิกกีฬาเทควันโดก็ยังเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น กีฬาเทควันโดนั้นเป็นกีฬาที่ใช้หมัด ใช้การเตะและการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เมื่อเล่นกีฬาเทควันโดเราก็จะมีชุดเทควันโดเรียกว่า
โทบก โทบก
ค่ะ โทบกก็จะเป็นชุดสีขาวคาดด้วยผ้าคาดเอว สีแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ระดับความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งนั่นก็คือสำหรับผู้ที่เริ่มหัดเล่นนั้นจะเป็นผ้าคาดสี
สีขาวนะคะ
ค่ะ และหากว่าเล่นมานานจนมีระดับสูงแล้ว ผ้าคาดเอวก็จะกลายเป็นสี
สีดำค่ะ
ดำนี่ไม่ได้หมายถึงผ้าคาดเอวสกปรกขึ้นนะคะ แต่เขาจะแยกประเภทเลยว่าสีขาวนี่สำหรับมือใหม่ค่ะ มือใหม่หัดเล่นนะคะ จนถ้าสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงสีดำนั่นก็คือโอ้โหเล่นนานจนเก่งเลยระดับสูงแล้วล่ะค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้สายคาดเอวสีดำนะคะ จะมีชื่อเรียกว่า
ยูดันจา ยูดันจา
ผู้ที่มีดันหรือระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั้น ก็จะหมายถึงมีความสามารถและประสบการณ์มากขึ้นด้วยเช่นกัน ระดับของสีผ้าคาดเอวนั้นก็จะมีการเรียงลำดับจากระดับต้นไปสู่ระดับสูง
คือตั้งแต่สีขาว สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สุดท้ายก็คือสีดำนั่นเองค่ะ
ผู้ที่มีระดับหรือที่เป็นภาษาเกาหลีว่าดันนะคะ ดันหรือระดับเนี่ย ผู้ที่มีระดับหรือดันต่ำกว่าก็ต้องให้ความเคารพต่อผู้ที่มีระดับเหนือกว่าหรือสูงกว่านั่นเองนะคะ เราจะเรียกครูผู้สอนเทควันโดให้เราว่า
사부님, 사부님.
หรือคุณครูนั่นเองค่ะ การเล่นกีฬาเทควันโดนั้นนะคะ นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็ยังเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วย เมื่อเกิดสมาธิแล้วก็จะส่งผลให้สามารถทำงานใดๆได้ด้วยความมีสติเกิดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ผู้ที่เล่นกีฬาเทควันโด โดยเฉพาะผู้หญิงทั้งหลายนั้น จะเป็นการดีอย่างยิ่งทีเดียว เพราะว่านอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้ว ทำให้มีสุขภาพดีงดงาม แล้วก็ยังสามารถป้องกันตัวเองได้เมื่อเกิดอันตรายอีกด้วยค่ะ นี่ก็คือเรื่องของเทควันโด กีฬาประจำชาติของชาวเกาหลีที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้พร้อมทั้งช่วงเวลาของรายการพูดจาภาษาเกาหลีของเราหมดลงอีกแล้วเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ
안녕히 계세요. 다음 주 또 만나요.
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ 안녕히 계세요. 다음에 또 만나요.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
감사해요.